คลิปนี้นะครับก็จะมา ตอบคำถามนะครับสำหรับคนที่เขามาถามผมอย่างมากเลย <coughs> แชทมาหาส่วนตัวบ้างนะครับว่า เกี่ยวกับตัวผมเอง นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบนะครับให้มันหายกระจ่างนะครับคือถึงเครื่องหน้าผมนะครับเรื่องหน้าอะไร เป็นคนที่ไหนนะครับ ผมมาตอบเลยครับคลิปนี้นะครับดูกันให้จบนะครับ <coughs> ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้นะครับ คือ ผมเนี่ยชื่อโฟมนะครับ ผมอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีคือบ้านเกิดผมเองครับ แล้วก็ <coughs> ทำไม ผิวขาวจังนะครับ คือผมเนี่ยเป็นไทยจีนนะครับเป็นคนจีนนะครับเป็นเซียวๆนะครับ เซียวๆ <coughs> นะครับทางอาม่านะครับ แล้วก็ ตัวผมนี้นะครับส่วนสูงนะครับน้ำหนักผมเนี่ยสูง170นะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ69ถึง70นะครับเพราะช่วงนี้ก็คือบึ้มๆแล้วก็ ออกกำลังกายนะครับเล่นหุ่น การทำงานของผม <coughs> ขอโทษทีนะครับผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะจะแน่นๆหน้าอกหน่อยครับ การทำงานของผมก็ช่างตัดผมนะครับช่างตัดผมแล้วก็ ทำ YouTube นะครับแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ ส่วน TikTok นะครับTikTok ผมเนี่ยเข้าอีเมลไม่ได้นะครับไอช่องหลักผมนะครับประมาณ ยอดใจ2ล้าน3ล้านนะครับก็คือเข้าไม่ได้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ซีนะครับแต่มีช่องสำรองไว้ใน TikTok นะครับก็ มันเป็นอะไรวะ โฟม64ช่องสำรองนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับแต่หลักๆผมจะทำในช่อง YouTube นะครับแล้วก็อจนะครับแล้วก็ฟบนะครับผมลงอยู่นะครับส่วนเพจในฟบผมก็โดน นะครับไอ้แก๊งนะครับเศษขยะเปียกนะครับ ไม่มีราคานะครับก็มาบิดมาเอาไปนะครับก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเพจผมนะครับเดี๋ยวผมสร้างใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการทำงานของผมนะครับส่วน เทนออนไลน์นะครับผมรับเทนนะครับราคา800 บาทนะครับแล้วก็ขายขนมบราวนี่นะครับรับจ้างรีวิวตลอดนะครับแต่ไม่รับเว็บพนันนะครับ เฮียไม่ต้องทักมา นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วน การกินของผม อาหารที่ผมชอบนะครับ กะเพราหมูกรอบนะครับกะเพราหมูสับ ก๋วยเตี๋ยว ผักน้ำพริกเนี่ยผมชอบมากนะครับสำหรับคนที่ถามรายละเอียดผมย้ำเลยนะครับผมไม่พูดย้ำเลย นะครับถึงการกินนะครับน้ำก็กินน้ำเปล่าบ้างเป๊ปซี่บ้างครับตามที่มันใจมันชอบซับซ่านะครับ ส่วน คำถามยอดฮิตเลยนะครับที่มีคนสงสัยแบบว่า FC บางคนที่เขาแบบคือ เราเนี่ยเป็นผู้ชายป่ะบอกว่าผมชายแท้นะครับชายแท้นะครับผมไม่ได้เป็นนะครับส่วนทำไมกลุ่ม LGBTQ เนี่ยเขาตาม กันเรื่อยๆเลยเพราะผมทำคลิปว่าอาจจะไปถูกใจเขาอะไรเงี้ยครับส่วนเคมีที่ผม เป็น character และสไตล์ของผมทางชีวิตจริงนะครับ แล้วก็ ผมชิวๆแล้วคำยงคำหยาบสไตล์ผมมันชัดเจนนะครับก็ไม่ได้อะไรมากมาย <coughs> กันเอง ตอนนี้ขอโทษนะค่อนข้างแน่นจมูกมากนะครับ ส่วน เครื่องหน้าผมเข้าถึงเครื่องหน้าผมบางคนถามว่าศัลยกรรมไหม ผมไม่ได้ศัลยกรรมเลยนะครับทั้งหน้าทั้งตัวผมไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยนะครับจมูกนะครับพ่อแม่ไว้ผมหมดเลยเครื่องหน้าผมนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ชมผมว่าหล่อมากรู้ว่าน่ารักมากผมขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ด้วยแล้วยิ้มผมสองดวงนะครับ สองข้างนะ <coughs> ก็ธรรมชาติทุกอย่างนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่หล่อมากนะครับก็น่ารักน่ารักมากนะครับ เชิญนั่นแหละคือ ประมาณนั้นนะครับเป็น ธรรมชาติของผมนะครับก็ไม่ได้ perfect อะไรมากมายครับพี่ยังทำมาหากิน นะครับทุกวันนี้นะครับ ดิ้นอยู่เลยครับพี่นะครับแต่ดิ้นกว่านี้ก็คือดิ้นจากที่ห้องนะครับผมตำแจ่วเยอะเกินไปอ้าวเรื่องนะครับ <coughs> นั่นแหละครับผมก็อันนี้คือประมาณนี้นะครับส่วนคลิปผมอัพลงคือในช่อง หลาย EP มากนะครับผมทำไปเป็นทีละ ตอนนี้1,000 คลิปแล้วนะครับค่อนข้างที่ความจุค่อนข้างที่เยอะ ก็ไปไล่ดูกันได้ตามสไตล์ที่ผมชอบเลยนะหรือว่าอาจจะมีคอนเทนต์ที่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือรอผมหมดจากที่ผม present ตัวเองก่อนเพราะตอนนี้คลิปผมค่อนข้างที่จะต้องลงของตัวเองเพราะมันค่อนข้างที่จะ <coughs> ประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆนะครับผมก็เลยจะนำเล่าทุกอย่างที่ผมพูดได้แล้วก็มาเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียน อาจจะแบบมีหลากหลายอย่างครับที่มันเป็นดีและไม่ดีด้วยแล้วก็ได้คติสอนใจแล้วก็มีสาระ นะครับน่าเรียนรู้นะครับก็ได้เลยนะครับก็บทชมรับฟังกันได้ถ้าชอบนะครับผม ส่วน <coughs> อีก อย่างหนึ่งนะครับ บางคนถามผมว่าทำไมผมถึงเล่นชอบรถซิ่งรถแว้นนะครับทรงผมมันไม่ให้ครับผมไม่รู้นะครับแต่ ผมเป็นเด็กแว้นมาตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นนะครับคือชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์รถซิ่งนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับเพราะ เราไม่ได้ทำคอนเทนต์พวก แต่งรถโชว์อะไรครับยังไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นส่วนมากจะทำคอนเทนต์ที่ผม create แบบอยู่กับห้องหรือว่าถ่ายอะไรแบบสไตล์ที่ผมทำไอ้ที่ผมทำลงอะไรครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างกินนอนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูกันไปแล้วกันเราชมรับฟัง มันมาเรื่อยๆครับคอนเทนต์รายการอะไรมันก็มีมาเรื่อยๆนะครับเอาให้มันไม่ซ้ำจำเจนะครับ นั่นแหละครับ นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะอุดหนุนนะครับ เครื่องนวด นะครับ ก็สั่งผมได้แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ ได้หมดเลยแล้วก็ขนมบราวนี่ช็อกโกแลตชาเขียว290รวมส่งก็ทักมาได้นะครับ ส่วนใครจะมาตัดผมนอกพื้นที่ก็ได้นะครับ ผมก็อุดหนุนผมได้นะครับ ผมก็ ทำมากินนั่นแหละครับ มันไม่ได้ ร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ ก็สำคัญคือผมไม่รับเว็บนะครับ ไม่รับเว็บพนันทั้งนั้นครับ ทักมาได้นะครับ โอเค นะครับทุกคนขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปรับฟังจบๆนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเข้าใจและรู้จักผม เป็นอย่างดีนะครับ โอเคนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักมาได้อีกเลยเผื่อผมพูดไม่หมด ไม่ได้พูดตรงไหนประเด็นไหนตรงนู้นตรงนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเสมอ